กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ไปที่โทรศัพท์มือถือของฝั่ง Apple กันนะครับ นั่นคือ iPhone 12 ล่าสุดมีภาพคอนเซปต์ชุดใหม่ออกมาให้เราได้รับชมกัน รุ่นนี้เนี่ยอัปเกรดในเรื่องของกล้องหลังครับ สาม ตัว พร้อมกับดีไซน์แบบใหม่ แบบเดียวกับ iPad Pro เลยทีเดียว แม้ว่าในตอนนี้นะครับจะยังไม่มีข้อมูลยืนยันเกี่ยวกับ iPhone 12 ว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่จะเปิดตัวในปีนี้หรือเปล่า และจะมีดีไซน์ต่างๆออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นแค่ iPhone สิบเอ็ด แต่ส่วนใหญ่แล้วคาดการณ์ว่า iPhone 12 ก็คงจะใกล้เคียงกับ iPhone สิบเอ็ด นั่นแหละแต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาเล็กน้อย อันแรกก็คือกล้องเนี่ยที่เป็นกล้องคู่นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สาม ตัว พร้อมดีไซน์แบบใหม่ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม สำหรับคอนเซปต์ iPhone 12 ชุดนี้นะครับ มาจาก Channel YouTube แห่งหนึ่งนะครับ ที่อ้างอิงข้อมูลมาจากข่าวลือ โดยเชื่อว่า iPhone 12 ตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วเท่าเดิม แต่มีการอัปเดตกล้องหลังนะครับให้มากขึ้นจากปกติ iPhone สิบเอ็ด เฉยๆ ก็จะมีกล้องแค่ สอง ตัว แต่ตัวนี้ iPhone 12 เฉยๆ เนี่ยจะมี สาม ตัวนะครับดีไซน์จะคล้ายๆกับ iPhone สิบเอ็ด Pro ครับ ส่วนกรอบของตัวเครื่องจะมีการเปลี่ยนดีไซน์ไปใช้คล้ายๆกับ iPad Pro รุ่นล่าสุดปี สองพันยี่สิบ ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีข่าวลือว่า iPhone 12 ที่จะมาเปิดตัวในปีนี้เนี่ยจะมีมากถึง สี่ รุ่นด้วยกัน ซึ่งรุ่นท็อปเนี่ยจะมีขนาดหน้าจอที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว พร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัว และมาพร้อมกับ LiDAR Scanner นะครับ เซ็นเซอร์ตัวใหม่ของเขา ส่วนรุ่นเริ่มต้นนะครับจะมีขนาดที่ ห้าจุดสี่ นิ้ว ดีไซน์มาพร้อมกับหน้าจอรอยบากเหมือนเดิม และมาพร้อมกับกล้องคู่ด้านหลังนะครับ นอกจากนี้ iPhone 12 ทั้ง สี่ รุ่นย่อยจะใช้หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี ทั้งหมด และรองรับเครือข่าย ห้าจี ในขณะที่บางสื่อก็เผยว่า iPhone รุ่นที่รองรับ ห้าจี นั้นจะเป็นรุ่น Pro อย่าง iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max เท่านั้น ซึ่งรุ่นเริ่มต้นจะไม่รองรับ ห้าจี อันนี้เป็นแค่การคาดการณ์นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพที่เป็นดีไซน์เบื้องต้นของตัว iPhone 12 ครับ ที่เรามาฝากกันในข่าวแรก ถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับเรายังคงอยู่กับ iPhone 12 ครับ มีข่าวเพิ่มเติมว่า iPhone 12 นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอที่ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ในเรื่องของค่า refresh rate เหมือนกับ iPad Pro พร้อมกับรอยบากที่มีขนาดที่เล็กลงกว่าเดิม และมีระบบการสแกนใบหน้าแบบหลายมุมครับ จากกระแสข่าวที่ผ่านมานะครับ บ่งชี้ว่าในทิศทางเดียวกันของ iPhone 12 เตรียมที่จะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ คาดการณ์ว่าเปิดแน่นอนประมาณนั้นแหละ และมีการอัปเกรดครั้งใหญ่เลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชิปเซ็ตเป็นตัวใหม่ Apple เอ สิบสี่ Bionic ที่มาพร้อมกับการผลิตบนสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตร ที่รองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี รวมถึงกล้องถ่ายภาพด้านหลังที่มีจำนวนมากยิ่งขึ้น ล่าสุดก็มีข้อมูลเกี่ยวกับคุณสมบัติเบื้องต้นอื่นๆของตัวรุ่นนี้ออกมาอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยมาจากสื่อต่างประเทศครับ ระบุว่า iPhone 12 ในปีนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ ProMotion Display ที่มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เหมือนกับ iPad Pro รวมถึงโทรศัพท์มือถือเรือธงหลายๆรุ่นทางฝั่ง Android ในปัจจุบันนะครับ โดยผู้ใช้งานเนี่ยจะมีการสลับการใช้งาน หกสิบ เฮิรตซ์ บ้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ บ้าง เพื่อช่วยการประหยัดพลังงานหรือประหยัดแบตในเบื้องต้น คาดการณ์ว่าฟีเจอร์ดังกล่าวเนี่ยจะมีการใช้งานเฉพาะแค่ iPhone 12 Pro ที่มีขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหนึ่ง ไปจนถึง หกจุดเจ็ด นิ้วเท่านั้น นอกจากนี้นะครับแหล่งข่าวในข้างต้นยังเปิดเผยว่า iPhone 12 เนี่ยจะมีการอัปเกรดแบตเตอรี่ให้มีการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ iPhone 12 Pro Max ที่มีขนาดหน้าจอใหญ่ถึง หกจุดเจ็ด นิ้ว ที่จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์เพื่อรองรับการใช้งานตลอดทั้งวัน รวมทั้งนะครับยังมีการอัปเกรดในเรื่องของระบบการสแกนใบหน้า Face ไอ ดี ให้สามารถรองรับการปลดล็อกในหลายๆมุม ปลดล็อกได้กว้างมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องยืนหน้าตรงๆอย่างเดียวนะครับ แค่เหนิดนึงก็ปลดล็อกแล้วอะไรประมาณนั้น ส่วนทางด้านของกล้องหลังเนี่ย iPhone 12 ก็จะมาพร้อมกับระบบ Auto Focus ที่ทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้น รวมถึงระบบกันสั่นที่ดีมากขึ้นด้วย ไปจนถึงฟีเจอร์ Smart เอช ดี อาร์ เวอร์ชันอัปเกรดใหม่ล่าสุด ช่วยลด noise ในการถ่ายภาพในเวลากลางคืนหรือที่แสงน้อยได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ทั้งหมดนี้แหละคือคุณสมบัติที่เป็นข่าวหลุดข่าวลือนะครับ จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ ยังไงแล้วเนี่ยถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม คิดว่าใกล้ๆกับวันเปิดตัวก็คงจะมีข้อมูลหลุดออกมา เราจะมาทยอยอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนๆ iPhone ในรุ่นของ iPhone 12 ที่คาดว่าจะเปิดตัวในปลายปีนี้นะครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆแล้วก็นึงเราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย